เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะพบกับผมPoomMasterนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition นะเราอยู่ในซีรีส์ติดเกาะเหมือนเดิมนะฮะผมก็ขอบอกข่าวร้ายนะฮะซีรีส์ติดเกาะซีซั่นสามผมขอปิดนะฮะเพราะมันคนละเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่เลย มันไม่เสถียรอะคือแม่งเข้าและออกเลย ขอปิดเลยนะต่อนี้ครับผมเป็น YouTube ของเขาน่าเป็นเซิร์ฟใหม่นะเป็นซีรีส์ติดเกาะอีกแล้วซีซั่นสี่นะครับเดี๋ยวทำไมมืดจังวะ นี่เอา skin ผม skin ผมหายนะเลยต้องหา skin อื่นมาใส่ <laughs> คิโตคาเงะน่ารักปะว้าวสุดยอดของเขาให้มาหมดแล้วนี่วะเฮ้ยเราจะวางเตียงตรงไหนขอนอนก่อนนะจังหวะนี้ไอ้ออกไป เอ็น พี ซี หน่อยกูจะนอนทำไมกูวางไม่ได้วะเอ๊ะเอาวางได้เฉยโอเคถ้าได้ยินเสียงลมเสียงอะไรก็ต้องขออภัยนะครับแล้วซีนี่เราต้องเริ่มยังไงผมเดี๋ยวมาบอกกติกาการเริ่มนะนี่นะฮะทุกคนถ้าจะเห็นนะครับนี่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  <coughs> มันจะมีมันจะมีทั้งหมดกี่ด้านอะด้านบนข้างสามสี่ห้าหกด้านนะฮะก็มันจะผมจะวางกล่องเอาไว้อะต้องเข้าใจนะมันเป็นกล่องอะนี่นี่เนี่ยกล่องอะเนี่ยโอ้ยเชี่ยหล่นโลกจะเป็นกล่องนะฮะและผมจะตั้งไว้ทั้งหมดสี่ด้านนะฮะทั้งเกาะเนี้ยผมจะตั้งไว้ถ้าแบบเราเอากล่องทั้งหมดเอามาแบบเอาของมาหมดแล้วนะเกาะนี้ก็คือเคลียร์แล้วเราจะต่อสามารถต่อไปเกาะอื่นเพื่อจะไปหากล่องอีกนะคือตอนนี้ผมใส่ผมใส่ไปแค่ในแกะในเกาะเดียวดิเกาะอื่นผมยังไม่ใส่นะฮะเพราะขอเล่นคงน่าจะหลาย part เลยกว่าจะไปหยิบกันได้เนี่ยเพราะมันต้องคล่องตัวแห่งหนักอย่างเช่นแบบนี้มันอยู่ตรงไหนบ้างคะกล่องผมวางจำไม่ได้เหมือนกันอะแล้วผมวางกล่องนะผมจะวางให้แบบมันสีกลืนกับธรรมชาติที่สุดอะคือก็ชิบหายไปหมดหนูแล้วยิ่งผมไม่ค่อยถนัดโอ้โหเอ้ยนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นไหมครับสีเขียวเดี๋ยวโอ้ยเชี่ยเออนั่นฮะผมเจอแล้วหนึ่งกล่องเออนี่ฮะเป็นกล่องนี้โอ้มีของอยู่คือจะเอาไปแล้วก็จะขึ้นยังไงอ่ะคือผมก็ให้เอาแล้วกันเนาะแค่เจอแค่เจอแค่เจออย่างเดียวก็ได้นะฮะเจอก็ผ่านไปเกาะอื่นเลยนะตรงนี้เจอแล้วคือเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นนอกรอบเอาของไปดีกว่าเนาะเพราะถ้ากูเอาเป็นไม่น่ารอดวิธีขึ้นทางง่ายๆ easy จี จี บายบายด้านล่างผมจะไม่ใส่เอาไว้นะผมใส่แค่ด้านขอบๆนะเพราะด้านล่างคือไม่เอายังไงก็เอาไม่ได้อะต่อไปชาติไหนก็ถึงจะได้วะก็มาเริ่มตัดไม้ทำลายป่ากันเลยทีเดียวมาเริ่มกันเลยของมีให้อะไรมามั่งเนาะ ตัดไม้เองก็ได้ เดี๋ยวสกิปผมก็หายนะ ถ้าใครอยากทำให้ก็ทำให้หน่อยนะ <laughs> ขี้เกียจทำนะ สกินคิโตคาเงะน่ารักปะ ตัดไม้อะไรวะ โทษนะ เมื่อกี้มีใครโทรมาอะ โอเค เปิดบ่อยๆ เดี๋ยว โอ๊ย กระตุกกระตุก เมื่อกี้มันรู้สึกค้างๆ อะไรค้างจริงแล้วเนี่ย โอ้ โตแล้ว อุ้ย กระตุก ผมจะวางไว้แค่ขอบๆนะกล่องอ่ะ ผมเรียกว่ากล่องหรือดีกว่า เพราะมันก็คือกล่องไง เออ เดี๋ยวไม้ไม้ตูไม้ไม้ไม้ภูมิอย่าเพิ่งไป โอ้ย ของตกอะไร ได้ยินเสียงอะไรขออภัยนะฮะ ใครโทรมากันจังวะ โอเค เราเจอมากล่องแล้วว่า เอาสัก เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนมีของอีกไหม โอ้ ตรงนี้เขาทำมาให้เราเลยนี่หว่า โอ้โห โอ้ย ชิบหาย โอ้โห แล้วกูจะขึ้นไงนะเนี่ย โอ้ย อะไรยิง อะไรยิงวะ สเกลเหรอ ทางไหนอะ อุ้ย อื้อหือ โดนลอย โอ้ย ยิงมาทางไหนวะ บอกกูมา ลงมั่ง มันยิงทางไหนอะ ในนั้นเหรอ อ๋อ โห ไม่ใส่เกาะด้วย เฮ้ย นั่นเห็นกล่องแล้ว สีเขียวๆ เจอแล้ว แต่เราจะไปเอาของยังไง ยังไม่มีธนู สเกลมานี่มา เอาสเกลหาย หายไปแล้ว อ่า เราเจอกล่องสองกล่องแล้ว โอ้ยเขียน อะไรวะนั่นนะ ถ้าใครอยากดูด้านล่างจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ ตรงนี้ จริงๆน้ำมันไม่ใช่เหล่นแบบนี้นะ ผมไปวางผิดอ่ะ เอาชูการเคนมาวางตรงนี้แล้วอยู่ดีมันก็ไหลลงไปเลย เราต้องไหลแบบ Mission Impossible ตื่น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  นั่นนะ เห็นตรงนั้นใช่ไหม มันโผล่มาให้เราอันเดียวเราก็ต้องให้มา นี่ฮะ โอ้ my god เนี่ย คือท็อตมันวางได้ไงวะ เฮ้ย ท็อตไม่วางได้ไงวะ โคตรมึน และน้ำมันไม่เหลื่อนไป โคตรเท่ ทะเลทรายนี่ผมวางไว้เปล่าวะ แต่ไม่ผิดน่าจะวางนะ วางป่ะ เอ็น พี ซี แท้มาอยู่ตรงไหนตรงนี้เนี่ย เอ้า เอ้าไม่ โอ้ยตกไปตรงนั้นพอดีเลย แล้วกล่องผมวางไว้ป่ะเนี่ยที่ทะเลทราย เฮ้ยไม่ได้วางนี่หว่า เพราะผมวางไว้ที่พีระมิดไว้แล้วนะฮะ ผมไปวางแค่อันเดียวนะ ที่ก่อนนู้นนะฮะพีระมิดนะ ในพีระมิด แล้วแม่งกว่าจะเข้าไปได้อีก เพราะมันแบบนู้นแบบนู้น โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ไม่มีอะไรมากแล้วกูต้องทำยังไง เรา ทำพิธีลงไปดูด้านล่างกันไหมครับ ถ้าได้ยินเสียงลมก็เอาหิน ไหม ก็ ทำไงดีวะ ต่อขึ้นไปก็น่าไม่น่ารอด พอวางไว้ก่อนแล้วกันเนาะไม่เปลืองดิน ปีนได้แค่นี้เหรอ อ๋อ ได้ซับลิงมาด้วย แล้วก็จะไปไหนต่อวะเนี่ย แล้วดูสิฮะ เอ้ย ตรงนี้ก็มีหิมะนี่หว่า แล้วผมวางตรงหิมะนี้ไปแล้ว ก็ตรงนู้นผมจะไม่วางแล้วกันเนาะ หรือวางดี ช่างแม่ง ไม่ต้องวางเนาะ เพราะมีแค่สามเกาะใหญ่ๆนะฮะ เป็นสาม มันเรียกว่าสามเกาะหรือสามอะไรวะเนี่ย มันเป็นแผ่นดินเลย แล้วจะขึ้นไงวะเนี่ย หมาจ๋าช่วยหนูด้วย มันมี Ender Pearl อยู่ใช่ป่ะเมื่อกี้ แต่ผมกลัวปลาไม่ได้ดิ โอ้ my god no เอ้ยนั่นบล็อกอะไรวะ โอเคนะฮะ เรามาทำอะไรกันดีอะ เออ ตรงนี้ผมยังไม่เคยเข้าไปดูเลย กระตุกกันจุงเบย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ ตรงนี้ก็มีเตียง แล้วจะวางเพื่อ มีหัวคนอยู่ด้วย เอ่อ ว้าว เอ็น พี ซี ออกไป จะดู พี่ขอดูกล่องหน่อยสุดเอ้ย โอ้ ทำไมตรงนี้มันมืดจังวะ เห็นคุณครับ อันนี้ผม มันมีอยู่ในเซิร์ฟแล้วใช่ปะ แล้วกูจะเปิดกล่องยังไงวะเนี่ย กูขอกล่องเหอะ เอ็น พี ซี มันกูตีมึงก็ทำไมตีไม่โดนด้วย ช่างมันแล้วกันนะฮะ กล่องในกล่องเดี๋ยวค่อยมาเปิดดู เอ็น พี ซี มันไม่ให้เปิด อืม น้องกระโดดไม่ได้อีก หิมะเรายังไม่รู้เลยว่า วางไว้ตรงไหน โอ้หิมะนี่แม่งยากสุดแล้วนะเนี่ย มันไม่มีอะไรให้เกาะเลยอะ โอ้โหตกไปไม่น่ารอด อืม แล้วผมวางกล่องไว้ตรงไหนวะ ผมจะวางไว้ที่แบบโหดๆนะ หรือผมไม่ได้วางวะ เพราะมันมีหิมะอยู่แล้ว เอ้ยเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นปะ ที่ไรวะ นั่นปะ นั่นไหม เออนั่นไงเจอกล่องแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอายังไงอะ อ๋อ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่มาบอกกล่าวชมๆ บอกสกินน่ารักน่ารักของหนู อืม เสียงผมอาจจะเบาก็ต้องขออภัยนะ ดี